ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ท่าน แล้ววันนี้อยู่ที่สวนปาล์มน้ำมันนะครับ เห็นตัวผึ้งนะ ผึ้งโพรงครับ บินตัด ไปด้าน ด้านนี้นะ นี่ เราจะตามตัวดูครับ จะเจอไหม เดี๋ยวดูกันนะ เพราะว่ามีตัว จะบินมาจับ ที่เสื้อผมเลย ที่เสื้อปลา นี่บิน บินตัดเลย เดี๋ยว มีจอมปลวกกับ โคนต้นไม้อยู่ใกล้เนี่ย นี่นี่ เดี๋ยว เข้าไปดูกัน ว่าจะมีตัวหรือเปล่า โอ้โห มีจริงๆครับ นี่ครับ เห็นครับ เจอตัวจริงๆครับ เจอที่อยู่แต่ จะเอาได้ไหมเท่านั้นครับ ดูครับ มีคนมาสับแล้วเนี่ย มีคนมาตามแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาได้ไม่ได้หรอกถ้าเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าจะ ไม่รู้ จะอยู่ในลักษณะไหน เพราะว่ามันโพรง ต้นอะไร ต้น จำปาหรือเปล่า มีสองเข้าออกสองทางครับ บินกันละนาวเลย นะครับคอยดู ว่าผมจะมาเอายังไง เอาเอาได้ยังไงครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไง ต้องเลื่อยยนต์อย่างเดียว สวนปาล์ม ผู้ใหญ่บ้าน แต่อีกรังหนึ่งมันเข้ารังล่อผมแล้ว ไอ้ตัวนี้น่าจะอยู่ใหม่อยู่ใหม่หรืออยู่เก่าก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยเดินมาสักที อืม ไม่รู้จะอยู่ในท่าไหนอีกอยู่ยังไง พิจารณาดูครับ ฝากไว้ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อทำคลิปดีต่อไป จับอยู่ที่มือเลยครับ เราชมคลิปหน้าครับว่าจะทำยังไง ต่อไป ขอบคุณครับ